เนี่ย
สวัสดีค่ะนี่นะคะ
อ่าวันสุดท้ายวันเดียวนะคะก็
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกหมู่ห้าหรือเปล่านะคะ
รวมพลังนะคะ
หมดแล้วหมดเลย
อันนี้สีอ่าสีส้มวันพฤหัสบดีที่เราใส่เสื้ออันนี้สัตว์ที่สิ่งไม่ดีออกจากตัวนะคะ
ครับครับครับ
สัตว์ปัด
ฮะ
มาโอ้โหกอดหุ้มไหมเนาะ
อันนี้ค่ะ
เชิญครับสวัสดีครับ อันนี้แฟนใช่ไหม แฟนชื่ออะไรนะ นายโจ พูดว่ายังไงเขาบอก
อ่ะ
อ๋อคือสามีคนนี้ อ๋อโอเคครับขอกอดหน่อย ขอบคุณครับอื
เออ
ม <laughs> ขอบคุณมากนะครับแนะนำนะครับช่องนี้นี่คือ ช่องมนทาเรือนไทย
ค่ะ
ฝากด้วยบ้านเรือนไทยนะครับใครมามีที่พัก นะครับราคาถูกหลังใหญ่นะครับ คุณเตอร์พักอยู่ที่นะครับ นะครับเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะได้ เชิญคุณณัฐกมลนะครับเข้ามาด้านในมั่งนะครับจะได้สวัสดีถ้ามางั้นไม่ได้ทักทาย นะครับสวัสดีครับ
แล้วก็มุน
ไลฟ์สดทุกช่องครับไลฟ์สดขายเสื้อกันอยู่ครับโปรหม้อไฟตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ เบอร์อะไรแล้วครับ ไซส์ M อันนี้ครับ ถ้าถ้าถ้าสามีต้องต้องอย่างนี้ครับ อันนี้ สาม เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ นะ
นี่นะคะคุณมนทานะคะ
สามเอ็กซ์ ไซส์ M นะครับครับ มีสองสีครับเอาไปสองตัวก็ได้ครับสองสี นะ นะครับคุณ มนทานะครับผมได้ข่าวว่ามาตั้งแต่วันที่สองแล้วได้ข่าวได้ เพิ่งถึงเมื่อวานอ๋อนะครับ ครับ ครับคือดูในกล้องเนี่ย ตัวใหญ่มาก สูงนะครับ หน้าก็เป็นผู้สูงอายุแล้ว แต่พอเจอตัวจริงไม่ใช่ ใช่ ไม่ใช่นะครับ รุ่นเดียวกันเลยนะครับแต่ทำไมผมหน้าแก่กว่าเขาวะ <laughs> นะครับ หลักหกโอ้ถึงหลักหกแล้ว นะครับไม่กี่ปีที่ผ่านมายังอยู่หลักสี่อยู่เลย เอาเบอร์ นะครับเบอร์ M ไหม M ครับอ่ะนะครับ เบอร์ M ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับมาแล้วมาช่วยอุดหนุนเสื้อไปสองตัว นะครับ ฝากกอดอ่ะกอดได้ครับกอดอืมกอดอีกแล้วครับกอดอีกแล้วสามีอิจฉาแล้วล่ะแบบนี้ แม่ละตีอยู่ไหนครับป้า โอ้ยกอดอีกแล้วครับเหม็นด้วยตัวนะครับ
เหม็นเหมือนกันเหม็นเจอเหม็น
ไม่ไม่ไม่ได้กลิ่นนะ
เหม็นเจอเหม็น
เออ
โอเคซื้อกันเยอะๆนะคะ เอฟ ซี สนับสนุนด้วยนะคะ ช่วยกันสนับสนุนสินค้าด้วยนะคะ ทุกท่านนะคะ เพื่อโปรหม้อไฟใช่ไหมคะ หม้อแปลงหม้อแปลง โอเคค่ะ ช่วยกันอุดหนุนเยอะๆค่ะ เราจะได้หม้อหม้อไฟหม้อแปลงเนี่ยนะคะ มาใช้ที่ลานองค์ปู่ของเราเนาะจะได้เอ่อหม้อใช้ได้สะดวกทุกอย่างเนาะ
สวัสดีค่ะท่านใดเข้ามาช่องป้าท้ายบ้านนะคะ
นะครับท่านที่อยู่ในทุกช่องนะครับ ก็ช่วยกันเนาะเหลืออีกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ คนละตัวสองตัวนะครับ เป็นโปรหม้อแปลงไฟนะครับ มาช่วย
ซื้อเสื้อไปใส่ไหมคะ
บางท่านอาจจะถามเอ๊ะคนนั้นก็ช่วยแล้วคนนี้ก็ช่วยแล้วที่ป้าประกาศไปนะครับ เรายัง
ก็จะเป็นรอบสุด
เรายังมีงบประมาณไม่พอต้องพูดกันตรงๆเลยนะครับ
จะไม่มี
เพราะจะตั้งเสาไฟอีกสิบต้น พร้อมด้วยสายไฟอีกประมาณ
นะคะ
ม้วนม้วนใหญ่คือพันเมตรนะครับ จะพอดีกับบ้านยูทูบเบอร์นะครับ ด้วยบริษัท
ดูช่องป้าไทย
นะครับเขาวัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สายไฟพันเมตรนะครับ เพราะเป็นสายไฟสี่เส้นเดินไปก็คือ
เลย
นะครับเส้นละ สองร้อยห้าสิบ เมตร
โอ้ขอบคุณ
ก็จะได้พอดีนะครับ หนึ่งพัน เมตร
สวัสดีค่ะคุณนิพา
เนาะนะครับภายในสัปดาห์นี้นะครับ สายเสาไฟและสายไฟจะมามานะครับ มาเดินมาติดตั้งให้แล้วเสร็จนะครับ ภายในสัปดาห์นี้ นะครับ ฝากพี่น้องนะครับ เอฟ ซี นะครับที่อยู่กันทั่วโลกนะครับ ฝากช่วยกันสนับสนุนนะครับ ไม่เยอะแล้วครับ เหลือไม่เยอะนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเบอร์เสื้ออาจจะไม่ได้ตามใจเราเท่านั้นเองตามวัตถุประสงค์และร่วมใจกันบูชาพระแม่ธรณีองค์ใหม่นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชาวบ้าน ไว้เคารพบูชารักษาสืบไปนะครับกำหนดการมีดังนี้ครับ นะครับเจ็ดนาฬิกาพระภิกษุสงฆ์บิณฑบาต รอบศาลานะครับ ที่เราเคยไปกันเนาะนะครับ เวลาแปดนาฬิกาถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุและสามเณร นะครับ เวลาเก้านาฬิกาเริ่มพิธีทางศาสนานะครับสิบนาฬิกาพิธีบวงสรวง โดยพราหมณ์หลวงเป็น
จ้า ขอบคุณค่ะ
นะครับ จนแล้วเสร็จพิธีนะครับ พิธีบวงสรวงนะครับ แล้วก็เรียนเชิญผู้มาร่วมพิธีรับประทานอาหารนะครับ หลังจาก บวงสรวงเสร็จแล้วนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ยูทูบ ทุกช่องเนาะ
คุณคุณอุไร
นะครับไปร่วมประชาสัมพันธ์กันนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
นะครับ ก็มีนะครับขบวนแห่ขบวนกองยาวด้วยรู้สึกว่านะนะครับ ใครจะไปรำจะไปแห่ นะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นบุญกุศลนะครับ เกิดชาติหน้าฉันใดนะครับ จะได้เป็นนางฟ้านางสวรรค์
ก็มีแต่ข่าวดีๆเกิดขึ้นนะฮะคุณผู้ชมนะ
เนาะ นะครับ ชาตินี้นะครับ เกิดมาไม่สวยชาติหน้าก็จะเกิดมาสวย
ช่วงนี้ สิ่งดีๆข่าวดีๆเยอะเหลือเกินที่
นะครับ อันนี้เขาว่ากันมาโบราณนะโบราณเขาว่ากันมาสืบสืบกันมา
ชาวบ้านเราได้ มีโอกาสไปร่วมบุญใน
อ่ะ
ประมาณนี้
พื้นที่ใน
ไลฟ์นี้เดี๋ยว
นะครับ
ชุมชนนะ
ป้าท้ายบ้าน
ก็เลยเวลา
ขอ
รอบ
มีงานแห่ทุก
ลงไลฟ์ก่อน
ลานองค์ปู่
ครั้งนะครับ
นะคุณสนธย
ของเรานะครับ
ทุกคนก็จะรีออกไป
า มาส่งกำลังใจให้อีก
ด้านหน้ากองยาวนะครับเพราะว่าหวังว่าชาติหน้าคงจะเป็นนางฟ้านางสวรรค์
แล้วนะคะน้องเฟืองค่ะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวป้าไทยบ้านขอลงไลฟ์ก่อนนะคะจะขึ้นใหม่นะคะ
มีรูปร่างอันงดงาม นะครับใครเกิดมาสวยแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ
ไลฟ์นี้ก็สวัสดีค่ะ
หรือใครไม่อยากสวยก็ไม่ต้องไปรำนะครับถ้าใครอยากถ้าใครอยากสวยก็ไปเวลาเขาแห่นาคแห่รำแห่อะไรต่างๆให้ออกไปอยู่ข้างหน้าครับรำเกิดชาติหน้าจะได้สวยเหมือนนางฟ้านะครับ เขาว่ากันมา
เขาว่ากันมา
ครับ จะได้ทำตามกันต่อไปนะครับเชิญลูกครับ
เอาเลยพี่เอาเลย เอาเลยครับตามสบาย
เวลาดีบอกเอาเลยนะ
ครับ
มาแล้วไหนๆมาแล้วครับ
เสียงยังไม่หายดีเลยผมนะครับ
ครับ
เสียงยังไม่หายดีเลยสั่ง
ครับ ไม่เป็นอุปสรรคหรอกเสียงอ่ะ
อืม
อ่ะ อันนี้
เสื้อก็ยังสั่งเข้ามาได้นะครับ สั่งเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ
เบอร์ เอ็ม ใกล้จะหมดแล้วลุง
อ่า
นะครับเบอร์ เอ็ม สีขาวเหลืออยู่สามตัวเท่านั้นใครจะเป็นเจ้าของ
สี่ตัว ข้างบน
อ๋อเป็นสี่เหรอ
นะครับ ไซส์ เอ็ม นะครับ เสื้อมนโอมนะครับ
อ่าคุณสุชาติบอกป้าแตนเสื้อ
นี่นะครับ
เอ็กซ์ แอล ระบบเท่าไหร่คะ
เป็นรูปของมนโอมนะครับ ไซส์ เอ็ม นะเหลืออยู่สี่ตัว
อ่า เอ็กซ์ แอล ณระบบ สี่สิบถึงสี่สิบสอง ค่ะ
มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ สั่งเสื้อให้